สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำลอดช่องใบเตยค่ะ ค่ะ ก็จะมีใบเตยเลือกเอาใบสีเขียวเข้มนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำดอกอัญชันค่ะ ผสมกับใบเตยนะคะ สีก็จะได้ออกมาสีเขียวเข้มค่ะ ค่ะก็จะมีน้ำปูนใส แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งถั่วเขียว นี่คือส่วนผสมแป้งนะคะ ส่วนผสมน้ำกะทิก็จะมีกะทิ มีน้ำตาลมะพร้าว ใบเตย เกลือป่น ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนำใบเตยมาปั่นค่ะ ปั่นใส่น้ำปูนใสนะคะ เราจะผสมน้ำดอกอัญชันลงไปนะคะ เพื่อที่จะให้สีออกมาสีเขียวเข้มนะคะ ค่ะ จากนั้นเป็นน้ำปูนใสค่ะ นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ค่ะ หลังจากที่ปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นนำมากรองใส่ผ้าขาวบางสองชั้นค่ะ ค่ะ หลังจากที่ปั่นน้ำใบเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นใส่แป้งค่ะ แป้งถั่วเขียวค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ ผสมรวมกันค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเทลงใส่กระทะที่เราจะกวนเลยค่ะ กรองสักหนึ่งรอบนะคะ เผื่อมีเศษฝุ่นเศษแป้งที่หลงเหลือนะคะ ค่ะ จากนั้นจุดเตาไฟอ่อนกวนเลย จากนั้นเราก็จะกวนไฟอ่อนค่ะ กวนไม่หยุดมือนะ กวนไปในทางเดียวกันนะ เนี่ย กวนไปในทางเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนในการกวนนะคะ พอเขาเริ่มหนืดแล้วนะคะ ใช้ไม้พายนะคะ กวนไปในทางเดียวกันค่ะ ยังใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ ค่ะ พอเขาเริ่มเหนียวแล้วนะคะ เขาเริ่มข้นเริ่มเหนียวแล้วเราก็คนค่ะ กวนแบบเนี้ยไม่หยุดมือนะ กวนไปในทางเดียวกัน กวนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ถ้าเรากวนไปรู้สึกเขาหนืดๆนะคะ ให้เราเติมน้ำปูนใสทีละน้อยนะ อย่าเทเยอะนะ ทีละนิดเดียว แค่นี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆกวนไปค่ะ กวนไปในทางเดียวกัน ไฟอ่อนประมาณนี้นะคะ ค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เราใช้เวลากวนมา สิบห้า นาทีนะคะ นี่เขาก็ขึ้นเงาใสดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะมาเช็คดูค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาไหลลงมาเป็นพับๆแบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะ เนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ ไหลลงเป็นพับๆแบบนี้ ค่ะ เราก็ใส่ที่บีบลอดช่องนะคะ จากนั้นเราก็จะบีบเลย จากนั้นเราก็จะกดเลยค่ะ กดใส่น้ำแข็งนะคะ ยกขึ้นสูงหน่อยค่ะ ประมาณนี้เลย ถ้าเรากดบีบกดบีบเราก็จะได้ตัวสั้นนะคะ ถ้ากดยาวๆตัวก็จะยาวค่ะ น้ำที่เรากดใส่ต้องมีน้ำแข็งด้วยนะ ค่ะ หลังจากที่เราบีบใส่น้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะแช่ไว้แบบนี้ห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักขึ้นค่ะ หลังจากครบห้านาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะตักขึ้นค่ะ สีลอดช่องเราก็จะสีสวยแบบนี้ค่ะ สีธรรมชาตินะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวยาวให้ยกสูงๆนะคะ เวลาบีบ นี่เรายกต่ำไปนะคะ เพราะว่าเราอยากได้ตัวแบบนี้นะ ตัวอ้วนๆอวบๆแบบนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ตัวเรียวๆยาวๆให้ยกสูงนะคะ ค่ะ จากนั้นมาทำน้ำกะทิค่ะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ใบเตยค่ะ น้ำตาลมะพร้าว เราจะเคี่ยวน้ำตาลก่อนนะคะ เคี่ยวให้ออกสีเข้มนิดนึง เวลานำไปราดแล้วจะได้สีสวยนะคะ เราจะเคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาสีสีเข้มขึ้นมาค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวมาจนได้สีเข้มประมาณนี้นะคะ สีเข้มประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ กะทิที่เหลือลงไปเลยค่ะ เกลือป่นค่ะ ค่ะ รอให้เขาเดือดค่ะ เอาแค่เดือดขอบๆก็พอนะคะ ค่ะ พอน้ำกะทิเราเริ่มเดือดแบบนี้เราก็จะพอแค่นี้ค่ะ สีน้ำกะทิเราก็จะประมาณนี้ค่ะ กำลังสวยค่ะ ประมาณนี้ พอแค่นี้ค่ะ ปิดแก๊สค่ะ ชิมค่ะ ราดน้ำกะทิค่ะ น้ำแข็งค่ะ ใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ ลอดช่องน้ำกะทิ ชิมค่ะ อืม อร่อยมาก น้ำกะทิเราหอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนใครจะทำขายนะคะ ให้ทำใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ ท็อปปิ้งก็แล้วแต่เราเลยนะคะ จะเป็นแตงไทย เป็นเผือก วันนี้เราเป็นลูกชิดค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำกะทิค่ะ ถุงพลาสติกวางข้างบนนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ก็จะมีช้อนให้อันหนึ่งค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ลอดช่องใบเตยเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ส่วนท็อปปิ้งก็จะเป็นลูกชิดนะคะ ใครจะเป็นเผือกเป็นแตงไทยได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ